สวัสดีครับ สวัสดี ทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมคลิปนี้นะครับ วันนี้นะครับครูกรีมนะครับก็จะมาสอนวิธีการ แคปหน้าจอแบบง่ายๆนะครับ โดยปกติแล้วเรามักจะแคปหน้าจอโดยใช้ปุ่ม Print Screen ใช่ไหมครับ ซึ่งก็จะต้องแคป ไปวางไว้ในที่ใดที่หนึ่งนะครับ ยกตัวอย่างนะครับ ถ้าเราใช้ปุ่ม Print Screen นะครับ ตอนนี้ผมกดปุ่ม Print Screen ลงไปนะครับปึ๊บ นะเราก็จะต้องไปเปิด Paint ใช่ไหมครับ Paint ขึ้นมา แล้วเราก็จะต้องมาวางในนี้นะครับ แล้วก็ถึงจะเซฟ เป็นไฟล์รูปภาพนะครับ อันนี้ก็วิธีหนึ่งนะครับผม ทีนี้ถ้าเราจะใช้ตัวนี้เลือกในส่วนที่เราจะแคปยกตัวอย่างเช่นตรงนี้นะครับ เราก็ต้องมา crop อีกทีหนึ่งแล้วก็ มา save as เป็นไฟล์รูปภาพอีกทีหนึ่งนะครับ ซึ่งมันก็ได้เหมือนกันนะครับ แต่มันก็ยุ่งยากนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีอีกวิธีหนึ่งนะครับผม ที่จะง่ายนะครับ ซึ่งมีโปรแกรมนี้อยู่ทุก Windows นะครับ นั่นก็คือโปรแกรม Snipping นะครับ โปรแกรม Snipping ทีนี้เราจะใช้มันยังไงนะครับ ยกตัวอย่างเช่นผมจะ แคป ตัวแชทตรงนี้เนาะตัวแชทของ Line นะครับ ไปส่งให้อีกที่หนึ่งนะครับ ผมก็จะใช้ตัว Snipping นะครับ โดยกดคำว่าค้นหาคำว่า Snipping นะครับSnip ก็ขึ้นแล้วนะครับ ซึ่ง ในตัว Windows 7 นะครับ จะเจอตัวนี้ครับ Snipping Tool ตรงนี้นะครับ ส่วนตัวของ Windows 10 นะครับ มันจะมี Snip and Sketch นะครับ จะใช้ตัวไหนก็ได้ครับ อันเดียวกันนะครับผม สมมติผมจะใช้ Snip and Sketch ตรงนี้นะครับ แล้วก็กด New ไปนะครับผม นี่นะครับ มันก็จะขึ้นหน้าจอเทาๆแบบนี้ขึ้นมานะครับ ให้เราเลือกส่วนที่เราจะแคปนะครับผม ซึ่งก็จะมีการแคปอยู่หลายแบบนะครับ มีแบบสี่เหลี่ยมปกตินะครับ แล้วก็แบบ free form นะครับ ก็คืออิสระนะครับ แล้วก็แบบWindows Snip นั่นก็คือแบบหน้าต่างโปรแกรมนะครับ ส่วน Full Screen Snip ก็คือแคปทั้งหน้าจอเหมือนที่เรา Print Screen เมื่อกี้นะครับ ทีนี้ผมจะใช้ตัวนี้นะครับ โดยปกติแล้วจะสะดวกมากนะครับ แคปแบบนี้นะครับ มันก็จะขึ้นหน้าแบบนี้มาให้นะครับ ซึ่งก็จะมีเครื่องมือให้เรานะครับ ในการใช้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นปากกาอะไรต่างๆ ส่วนใหญ่ผมจะใช้ไฮไลท์ตัวนี้นะครับ เน้นคำนะครับผม แบบนี้นะครับ แล้วเราก็สามารถไม่ต้องเซฟก็ได้นะครับ ตรงนี้เราไม่ต้องเซฟก็ได้ เรา Copy ตัวนี้ไปเลยครับ Copy ครับ แล้วเราก็ไปส่งไว้ให้ ส่งไปให้คนอื่นนะครับ Ctrl V นะครับปุ๊บ แบบนี้ครับ มันก็จะขึ้นเป็นแชทแบบนี้ให้เลยนะครับผม แถมอีกนิดนึงนะครับ ถ้าใครอยากจะ ฝากนะครับ หรือ Memo นะครับ ใช้ตัวนี้ Memo ใน Line นะครับ Keep Memo นะครับ search ตรงนี้ก็ได้ครับ เป็นตัวให้ว่าเหมือนเราคุยกับตัวเองนะครับ ใน Line นะครับผม อันนี้ก็คือวิธีการแคปหน้าจอแบบง่ายๆครับ หรือนะครับจะใช้คีย์ลัดนะครับ ใช้คีย์ลัดใช้ยังไงนะครับ เราจะใช้การค้นหาตรงนี้แบบที่ผมบอกไปเมื่อกี้ก็คือค้นเข้ามา Snip ก็ได้นะ SNIP นะ SNIP หรือจะใช้ตัวคีย์ลัดก็คือกดปุ่ม Windows Shift แล้วก็ S นะครับมันก็จะขึ้นหน้าต่างแบบนี้มาเหมือนกันครับ ใช้ได้ทุก Windows ครับ ไม่ว่าจะเป็น Windows 7 Windows 8 นะครับ Windows 10 นะฮะหรือ Windows 11 ก็ยังได้เลยนะครับ ตัวนี้มีอยู่ทุก Windows นะครับ แล้วก็เลือกส่วนที่เราจะแคปนะครับ แล้วเรา มันก็แคปไปแล้วใช่ไหมครับ แล้วเราก็สามารถกด Copy ไปวางได้เลยครับ ไม่ต้องเซฟก็ได้นะครับ เพื่อเป็นการประหยัดเวลาของเรานะครับนะครับ อันนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆ ง่ายๆนะครับ ที่จะมาแนะนำวิธีการแคปหน้าจอแบบรวดเร็วนะครับ ให้กับคุณครูหรือผู้ที่เข้ามาชมทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ